วันนี้นะครับเปิดรถทั้งหมดเนี่ยหกรุ่นในงานเลยนะครับบอกเลยว่าเยอะแล้วก็น่าสนใจครบทุกรุ่นเลยนะครับเริ่มจากคันนี้ก่อนเลยครับไฮไลท์ของเขาครับ Mercedes Maybach EQS หกแปดศูนย์ SUV ครับซึ่งเป็นรถยนต์ของเขาที่เป็น flagship SUV ไฟฟ้าของเขาเลยนะครับบอกเลยว่าโอ้โหดีไซน์เนี่ยหรูหราแล้วก็อลังการมากๆเลยนะครับเริ่มจากดีไซน์ของรถเลยเนี่ย เส้นสี two-tone สีแบบนี้เลยนะครับและกลับมาด้านหน้าเนี่ยจะเห็นว่านะตรงเนี้ยด้วยความที่ EQS เนี่ยเป็นดีไซน์ของมันอยู่แล้วนะตัว SUV ตัว Maybach แน่นอนว่าเขาต้องเพิ่มความหรูหราขึ้นมานะครับก็เลยเอากระจังหน้าของ Maybach ตัวปกติเอามาใส่ในนี้แต่ด้วยความที่คันนี้นะครับเป็นรถยนต์ที่ไม่มีเครื่องยนต์มันก็เลยปิดทึบไปเลยนะนะครับโลโก้ Maybach ขนาดใหญ่ด้านหน้าพร้อมกับ Mercedes three Pointed Star ไฟหน้า Digital Light ตามฉบับ EQS SUV อยู่แล้วแล้วก็ล้อครับล้อตามสไตล์ Maybach นะครับเป็นแบบตัวปิด Center Lock แบบนี้แต่ไม่ใช่ Center Lock นะด้านในเป็นโบว์ปกตินะครับเป็นแค่ตัวครอบเฉยๆนะครับตรงนี้นี่ล้อลาย spoke นะครับตัดสีดำด้วยนะครับแล้วก็ให้ยางที่ตัวเงียบมากๆมาด้วยนะครับก็คือตัว Cooper Cross Range นะครับเนี่ยก็ปกตินะยางด้านในด้วยความที่ตัวนี้เป็นยาง เอ็ม โอ เอส นะครับจะมีโฟมอยู่ด้านในยางเหมือนในเจ้า Maybach S-Class ที่เราเคยพาไปรีวิวมาแล้วนะครับยางด้านในนี้ทำให้เวลาการขับเสียงเข้ามาในห้องโดยสารน้อยที่สุดราวเหยียบขึ้นเนี่ยจะเป็นโลโก้ Maybach แบบนี้เลยนะครับดูหรูหราสวยงามมากๆเลยแล้วก็ด้วยความหนึ่งนะครับที่คันนี้เนี่ยเป็น Maybach นะตกแต่งรอบคันก็จะเป็นโครเมียมหมดเลยนะครับอย่างเช่นด้านข้างตรงเสา C นะก็จะเป็นโลโก้ Maybach ของเขานะครับตามสไตล์ Maybach นะแล้วก็ มาท้ายสุดนี่เลยนะครับ Maybach EQS หกแปดศูนย์ นะครับแล้วจะเห็นว่าโลโก้ EQS เนี่ยนะเป็นฟอนต์ของ Maybach เลยนะครับ EQS หกแปดศูนย์ ฟอนต์แบบนี้นะครับเหมือน เอส ห้าแปดศูนย์ อี แหละนะครับที่มีการปรับฟอนต์นะเพื่อให้เข้ากับความเป็น Maybach มากขึ้นนั่นเองนะครับราคานะครับเริ่มต้นของ Maybach EQS อยู่ที่ สิบสอง ล้านกว่าๆนะครับบอกเลยว่าน่าสนใจเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่อยากได้วิ่งไกลๆแล้วก็เป็น Maybach และเป็นรถไฟฟ้าในเวลาเดียวกันครับ ต้องบอกก่อนเลยว่า วี สามร้อย Exclusive เนี่ยนะครับเป็น Facelift ครั้งใหญ่ที่สุดของ V-Class ที่เคยเกิดขึ้นเลยนะครับด้านหน้าดีไซน์ใหม่แบบนี้จะเห็นว่ากระจังหน้าค่อนข้างที่จะคล้ายตัว E-Class ที่เป็น Exclusive เลยนะครับมาพร้อมกับตัว สาม Pointed Star ด้านหน้าตรงนี้เลยนะครับนี่ three Pointed Star อยู่หน้ารถเลยเวลาขับไปอ่ะหลังพวงมาลัยเราเห็นโลโก้อยู่ด้านหน้ารู้สึกเป็นคนสำคัญนะรู้สึกเป็นคนที่ดูมีอะไรนะครับดูหรูดูแพงมากๆนะครับด้านหน้ากระจังหน้าดีไซน์รมดำแบบนี้พร้อมกับไฟหน้าดีไซน์ใหม่นะครับในตัว วี สามร้อย ดู Exclusive ตัวนี้สีตัวถังเนี่ยสวยมากนะครับถึงแม้จะไม่เป็นตัวสีแมกโนสีด้านลงมาด้านข้างนี้เลยนะครับจะเห็นว่าล้อเนี่ยนะตัวนี้เป็นการเอา inspiration มาจากล้อของ Maybach นั่นเองนะครับเหมือนรีวิว Maybach เอส ห้าแปดศูนย์ อี ของเรานะครับหรือ จี หกสิบสาม เนี่ยจะเป็นล้อ ลายแบบนี้นะแตกต่างกันไปแต่ละสีนะครับแต่อันเนี้ยคล้ายเคียงกันนะอาจจะไม่ใช่นะครับแต่ว่าก็ถือว่าโอเคนะครับเป็นแบบห้า spoke พร้อมกับการตกแต่งสีดำนะ Gloss Black Brake Disc ด้วยนะครับยางนะครับยางเป็นยาง Continental นะครับ Premium Contact หกนะครับเห็นในงานบ่อยและยางนี้ทั้งวันเลยนะครับยางนี้โอ้โหใช้กันหลายรุ่นจริงๆนะครับสองสี่ห้า สี่ห้า อาร์ สิบเก้า นะครับล้อใหญ่พอสมควรแก้มยางมีให้ก็ถือว่าโอเคนะครับช่วงล่างอะไรต่างๆเป็นช่วงล่างตัว Air Suspension ของเขานะครับซึ่งเป็นตัวช่วงล่างพิเศษนะครับที่ก่อนหน้านี้มีเพียงแค่ใน V-Class ตัวท็อปเท่านั้นแต่ตอนนี้มีเพียงแค่รุ่นเดียวนะครับราคานะครับอยู่ที่ ห้าจุดแปดสอง ล้านบาทซึ่งก็ถือว่าแรงพอสมควรนะครับแต่ถ้ามาดูด้านในเนี่ย ผมโชว์ให้ดูนะด้านในก็จะเห็นว่าปรับดีไซน์ใหม่นะเหมือนรถยนต์รุ่นใหม่ของ Mercedes-Benz หมดแล้วนะครับเป็นจอ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ คู่ด้านหน้าพร้อมกับพวงมาลัยเนี่ยเหมือน C-Class ตัว Exclusive เลยนะครับแล้วก็มี Touchpad ตรงกลาง นะผมแปะภาพขึ้นให้นะประมาณนี้นะครับ แล้วก็นี่ ตัวรถยาวขนาดเท่าเดิมเป็นตัว Long Wheelbase นะครับขนาดใหญ่แบบนี้ แล้วก็ด้านหลังนะครับปรับดีไซน์ใหม่เนี่ยเพื่อให้ V-Class คันนี้นะครับเข้ากับคำว่า Exclusive ได้ดีขึ้นนะครับอย่างเช่นด้านหลังนี้ แปะ Mercedes-Benz ไว้ตรงนี้เลยนะครับ วี สามร้อย ดี แล้วก็นี่ ไฟ แอล อี ดี ใหม่ซึ่งปรับมาเป็นดีไซน์ สาม ดี แบบนูนขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับ วี สามร้อย ดี แตกต่างกันยังไงเครื่องยนต์ตัวเก่านะครับเป็นเครื่องยนต์ วี สองห้าศูนย์ ดี นะครับเป็นรหัส วี สองห้าศูนย์ ดี นะตัวนั้นเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ตัวเก่านะครับเหมือนใน Vito หนึ่งหนึ่งหก ซี ดี ไอ หรือรุ่นเก่าๆแบบนั้นนะครับแต่ปรับมาเป็น สามร้อย ดี เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ใหม่แล้วนะครับรหัส โอ เอ็ม หกห้าสี่ ซึ่งตัวเนี้ยปกติจะ reserve ไว้สำหรับรถยนต์ที่เป็นรุ่น Passenger Car เท่านั้นนะครับอย่างเช่น ซี สองสองศูนย์ ดี อี สองสองศูนย์ ดี แบบนี้นะครับแต่ตอนนี้เอามาใส่ให้ในรถตู้ถือว่าดีมากนะครับซึ่งผมว่าเครื่องยนต์ตัวนี้ทำมาได้ smooth มากแล้วก็ขับขี่ได้แบบสะดวกสบายมากๆนะครับแรงม้าเนี่ยอยู่ประมาณสองร้อยสามสิบห้าแรงม้านะครับถือว่าค่อนข้างที่จะแรงเลยสำหรับรถตู้แบบนี้นะครับแล้วก็มาพร้อมกับแรงบิดที่ค่อนข้างจะเยอะนะขับเคลื่อนไปที่ล้อหลังในเจ้า วี สามร้อย ดี Exclusive คันนี้ครับบอกเลยว่าน่าเล่นมากๆคนที่อยากได้รถตู้ที่เป็น Mercedes-Benz นั่นเองครับ นี่นะครับ New Mercedes-Benz จี สี่ห้าศูนย์ ดี นะครับมีการปรับตัวถังเลขแชสซีใหม่นะครับเป็น ดับเบิลยู สี่หกห้า แล้วนะครับก็เป็นการปรับ facelift หลักๆเลยนะครับจริงๆไม่ใช่ New Model ขนาดนั้นนะครับเหมือนตอนเปิดตัวที่ สองพันสิบแปด ครั้งแรกก่อน facelift นะครับใครที่อยากเห็น Full Review เรานะครับดูคลิป จี หกสิบสาม ได้นะครับตัวก่อน facelift ของคันนี้นะครับปรับมาใหม่ตรงนี้นะครับด้านหน้ากระจังหน้าดีไซน์ใหม่ตามสไตล์ G รุ่นใหม่ๆแล้วนะครับเหมือนใน จี แอล เอส นะครับจะเป็นตัวเนี่ยสีเส้นตรงนี้พร้อมกับโลโก้ Mercedes-Benz Star ด้านใหม่ด้านล่างลงมานะครับปรับไฟหน้าใหม่เล็กน้อยนะครับให้ดูใหม่มากขึ้นนะแล้วก็ด้านล่างตรงนี้ เนี่ยเป็นตัว grille ตัวใหม่นะครับของ G สี่ห้าศูนย์ ดี โดยเฉพาะเลย ตามมาด้านข้างครับ นี่ล้อดีไซน์ใหม่นะครับของ G สี่ห้าศูนย์ ดี โดยเฉพาะเลยนะครับลาย เอ เอ็ม จี นะครับเป็นสีดำนะครับเป็นสี gloss นะ gloss black นะครับแล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะมีการเดินเส้นนะครับจุดที่ปรับใหม่หลักๆเลยนะครับใน ดับเบิลยู สี่หกห้า เนี่ยนะครับก็คือเนี่ยด้านหน้านะครับมีการปรับตัวซีลเนี่ยให้มันลู่ลมมากขึ้นนะครับถ้าใครเคยขับ G ก่อนหน้านี้นะครับที่เป็น G สามห้าศูนย์ ดี ก็ตามหรือว่า เอ เอ็ม จี สี่หกสิบสาม เนี่ยจะได้ยินเสียงลมค่อนข้างที่จะเยอะเวลาปะทะกับเสา A หรือว่าด้านหน้าตรงนี้นะครับเขาเลยมีการปรับดีไซน์เล็กน้อยจริงๆนะครับเพื่อไม่ให้ดีไซน์ของรถเนี่ยปรับไปมากเกินไปนะครับอย่างเช่นด้านข้างเนี่ยตัวซีลยางทำให้มันดีมากขึ้นลู่ลมมากขึ้นแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะมี lip spoiler เพิ่มมาใหม่นะครับเพื่อทำให้อากาศด้านหน้าเนี่ยมันข้ามนะครับแทนที่จะมีเสียงวิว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 เพิ่มมานะครับมาให้มันข้ามไปแบบนี้เลยนะครับ หูกระจกยังคงเหมือนเดิมอยู่นะครับกล้องรอบคันมีมาให้นะครับแล้วก็ครั้งแรกครับเพิ่ม Keyless Entry มาให้แล้วนะครับใน New G-Class ลดราคา สิบสอง ล้าน มันจะต้องรอ สาม เจนเลยเราก็จะมีอีกแค่นี้นะครับก็ถ้ามีกุญแจอยู่ในกระเป๋า จับเปิดล็อกกดแล้วก็ล็อกได้นะครับ Hinge Door เนี่ยนะครับมีการปรับให้เสียงเนี่ยเบาลงให้ได้มากที่สุดแต่ว่ายังคงความเป็นเสียงสุดเป็นเอกลักษณ์ของเขาไว้ได้อยู่นะครับเดี๋ยวผมลองปิดให้ดูประตูเบาลงนะครับแต่เวลาปิดเนี่ยมันจะปิดได้ง่ายขึ้นไม่ต้องใช้แรงเหมือนเมื่อก่อนนะครับเดี๋ยวผมลองปิด เนี่ยเห็นไหมยังปิดได้เหมือนเดิมไม่ดังเหมือน จี หกสิบสาม ตัวก่อนนะครับมีความเบาลงเยอะพอสมควรเลยเวลาล็อกก็จะไม่ดังเท่าด้วยนะครับทำให้คันนี้เนี่ยยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของ G ไว้ได้โดยยังมีความหรูเพิ่มมาเพราะว่าเสียงเนี่ยเบาลงมากเลยนะครับเวลาปิดนะ นี่ดูด้านในเล็กน้อยครับปรับจอคู่หน้าใหม่แล้วเป็นระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ นะครับมาพร้อมกับล้อของ Mercedes-Benz ตัวใหม่แล้ว นะครับเนี่ยล้อ เอ เอ็ม จี นะแล้วก็ตรงกลางปรับเล็กน้อยนะครับ เพิ่มตัว Touchpad มาแล้วนะครับเป็น เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ Generation ล่าสุดแล้ว นี่ตามมาด้านหลังนะครับ นี่ด้านข้างปรับดีไซน์เล็กน้อยจริงๆนะครับแทบจะไม่เห็นเลยถ้าไม่มีใครทักเนี่ย นี่ยังเป็นที่ใส่ล้อปกติอยู่นะครับเขียนรหัส จี สี่ห้าศูนย์ ดี นะครับแล้วก็ปรับไฟท้ายใหม่เล็กน้อยนะครับให้มันดูทันสมัยมากขึ้นเนาะนะครับก็ประมาณนี้นะลองเปิดดูด้านหลังนิดนึง เปิดมานะครับด้านในก็เหมือนเดิมยังเป็นประตูอัตโนมืออยู่นะครับยังไม่มีประตูไฟฟ้ามาให้เสียดายนิดนึงนะครับแต่ว่าใครที่ซื้อ G ไปคงจะเน้นเท่มากกว่าแบบว่าความสบายนะผมว่าแบบนี้นะครับรถคันใหญ่แล้วก็เป็นความเอกลักษณ์ในการปิดประตูได้แบบนี้เลยครับ นี่ครับทุกคน New G ห้าแปดศูนย์ with EQ Technology นะครับหรือว่าครั้งแรกที่เขาเปิดตัวกันมาเนี่ยเรียกใช้ชื่อว่า อี คิว จี นะครับแต่ณตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าแบรนด์ที่ชื่อว่า Mercedes อี คิว เนี่ยได้มีการตัดทิ้งไปแล้วนะครับเขาเลยเปลี่ยนชื่อเป็นแบบนี้ แล้วก็ยังคงความเป็นคลาสสิกของ G-Class ไว้ก็เปลี่ยนเพียงแค่เลขเนี่ยเป็น G ห้าแปดศูนย์ นะครับและถ้าเป็นชื่อเต็มก็คือ G ห้าแปดศูนย์ with EQ Technology นั่นเองครับเป็นรถยนต์ G-Class คันแรกที่นำมาแบบรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ยังคงความเป็น G-Class ได้ดีมากเลยนะครับดูดีไซน์รวมๆเหมือนเดิมเด้เลย และจะเห็นนะครับว่าตัวนี้เนี่ยเป็น อี คิว นะเขาเลยจะต้องทำดีไซน์เล็กน้อยมาเพื่อทำให้มันแตกต่างจาก G ปกตินะครับจะเห็นเนี่ยเส้นด้านข้างเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับพร้อมโลโก้ อี คิว ด้านข้างนี้เลยนะครับแต่ก็ยังเห็นว่าดีไซน์รวมๆเนี่ยยังคงคล้ายเคียงกับ G-Class ตัวปกติอยู่มากมายเลยนะครับไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่มมาเยอะขนาดนั้นนะด้านใต้ครับจะเห็นว่าตัวแบตเนี่ยจะมีการกั้นคาร์บอนไฟเบอร์เป็น panel ทั้งชิ้นด้านใต้เลยนะครับเพื่อทำให้คันนี้เนี่ยมีการ protect แบตเตอรี่ได้ดีที่สุดเลยนะครับผมเห็นพวกเมืองนอกเอาไปขับกันแบบโดนหินปังปังปังคือไม่กลัวอะไรเลยนะครับเพราะว่าตัวคาร์บอนไฟเบอร์ตัวนี้แข็งแรงจริงๆนะครับด้านข้างนะครับก็จะเห็นว่าเนี่ยมีการเพิ่มตรงนี้มาช่องลมเนี่ยจะมีเพียงแค่ใน G ห้าแปดศูนย์ เท่านั้นนะครับจะเป็น จี หกสิบสาม จะเป็น จี สี่ห้าศูนย์ ดี จะไม่มีตัวนี้นะครับเพื่อเพิ่มอากาศพลศาสตร์ให้กับเจ้า G ห้าแปดศูนย์ คันนี้นั่นเองนะครับซึ่งตามมาตรงนี้ครับจุดแตกต่างใหญ่ที่สุดก็คือตรงนี้ครับเปิดมาเป็นช่องชาร์จ เอ ซี ดี ซี นะครับชาร์จได้เร็วสุดเนี่ยอยู่ที่ สองร้อย กิโลวัตต์นะครับเพราะคันนี้ยังเป็นเพียงแค่ สี่ร้อย โวลต์ Architecture ตัวปกติอยู่นะครับคันนี้เนี่ย แบตเตอรี่อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับวิ่งได้ไกลสุด สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเมตร ดับเบิลยู ที พี เขาเคลมไว้ประมาณนี้ผมว่าชีวิตจริงน่าจะได้ สี่ร้อย ถึง สี่ร้อยสามสิบ สี่ร้อยสี่สิบ ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าไกลอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าแรงม้าเนี่ยเยอะมากเป็นมอเตอร์คู่นะครับแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด แรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ นิวตันเมตรนะครับเยอะจริงๆตอนแรกผมได้ยินก็ ใช่เหรอแต่มันใช่จริงๆนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ นิวตันเมตรเลยนะครับทำมาเพื่ออะไร เพราะคันนี้มีโหมด G-Turn ครับหมุนอยู่กับที่ได้ สามร้อยสิบ องศาทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเลยครับ และนี่ครับอีกหนึ่ง design feature ของเจ้า G ห้าแปดศูนย์ นะครับ จะเห็นว่าปกติใน G-Class จะเป็นล้อปกตินะ แต่ในคันนี้นะครับมีการปรับเปลี่ยนนะเพื่อทำให้เป็นเอกลักษณ์มากขึ้น เขาเอาล้อออกไปนะครับ แล้วก็มีที่เก็บของตัวนี้เพิ่มมานะครับ กดปุ่มด้านข้างตรงนี้ปั๊บ เปิดออกมานี่เป็นที่เก็บสายชาร์จ หรือว่าอย่างอื่นอะไรก็ได้ตามสบายเลยนะครับ เป็นเนี่ยฝาปิดของเขาจะเป็น Exclusive ในเจ้า G ห้าแปดศูนย์ with EQ Technology เท่านั้นเลยครับ ถือว่าดูดีอยู่เหมือนกันนะ ดูแตกต่างทำให้คันนี้เนี่ยเป็นรุ่นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่นะครับ G ห้าแปดศูนย์ นะครับ เป็นรถยนต์ G-Class คันแรกที่มาพร้อม Easy Entry Access นะครับ ปุ่ม G ตรงนี้กดป้าบเปิดประตูขึ้นมานะครับ ด้านในก็เป็นดีไซน์ใหม่นะครับของ G ห้าแปดศูนย์ นะครับ แล้วก็ G-Class Generation ใหม่ทุกคัน W สี่หกห้า เป็นแบบนี้หมดแล้วนะครับ จอ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ ล่าสุดทั้งคู่หน้านี้เลยนะครับพวงมาลัยก้าน เอ เอ็ม จี ตัวใหม่นะครับเป็นแบบสีก้านแบบนี้ พร้อมกับ Paddle Shift ซึ่งเอาไว้ปรับตัว Regen แล้วก็การเปิด G-Turn นะครับและเข้ามาด้านในตรงนี้นะครับจะเห็นว่าปุ่มเนี่ยแตกต่างกับปกตินะเพราะปกติเนี่ยตรงนี้จะเป็นตัว low range แล้วก็เปิดปิด diff lock หน้ากลางหลังนะครับแต่คันนี้ไม่มีก็เลยปรับมาเป็นเนี่ยด้านบนเป็นตัว off road cockpit นะครับแล้วก็ตรงกลางนี้เลย ปุ่ม low range สำหรับเกียร์ที่ สอง แล้วก็การปรับ G-turn ซ้ายและขวา และนี่คือ G ห้าแปดศูนย์ with EQ Technology ครับ เหลืออีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เป็นรถใหม่ในงานปีนี้นะครับที่บูธ Mercedes-Benz เนี่ยก็คือคันนี้ครับ Mercedes-AMG จี หกสิบสาม โฟร์ บาย โฟร์ Square ครับเป็นรถยนต์ที่ใหญ่แล้วก็บึกบึนที่สุดใน line-up ของ G-Class ของเขาเลยนะครับดูขนาดสูงกว่าปกติเยอะเนี่ยตีโป่งเพิ่มมาอีกนะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ด้วยนะครับขนาดสูงกว่า G-Class ธรรมดาเนี่ยประมาณร้อยกว่ามิลเลยนะครับทำให้ใต้ท้องรถเนี่ยมีที่มากขึ้นนะครับสามารถลงน้ำได้เกือบ หนึ่ง เมตรเลยนะครับถือว่าสูงจริงๆนะครับเนี่ยให้ยางแบบออฟโรดมาเลย Pirelli Scorpion All Terrain นะครับ สาม สอง ห้า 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 อาร์ ยี่สิบสอง ดูขนาด ร้อยยี่สิบสอง ยังมีแก้มตั้ง ห้าห้า กว้างมาก แล้วก็ต้องบอกว่าราคาค่อนข้างที่จะแพงนะครับ โควต้าในไทย limited เพียงแค่ เจ็ด คันเท่านั้นนะครับ ราคาเริ่มต้นนะครับ สามสิบจุดสอง ล้านบาทนะครับ และมีเพียงแค่พวงมาลัยซ้ายเท่านั้นก็เสียดายอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับงานในวันนี้นะครับ บอกเลยว่าบูธของ Mercedes-Benz เนี่ยเปิดรถยนต์หลายรุ่นจริงนะครับ ทั้ง หก รุ่นเลยนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ จี สี่ ห้า ศูนย์ ดี นะครับ จี ห้า แปด ศูนย์ with EQ Technology นะครับ ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาเริ่มต้น เก้าจุดเก้าเก้า ล้านบาทนะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งครับ Mercedes Maybach EQS SUV นะครับ ราคา สอง ล้านกว่าๆนะ แล้วก็อีก สอง รุ่นครับสำหรับรุ่นที่เป็นการอัปเกรด Facelift นะครับ เอส ห้า แปด ศูนย์ อี ตัวใหม่นะครับ ตัว เอ เอ็ม จี Premium นะครับ มาพร้อมกับวงเลี้ยว สี่ ล้อแล้ว แล้วก็ Mercedes Maybach เอส ห้า แปด ศูนย์ อี นะครับ ตัวใหม่สี Two Tone ราคาแพงมากขึ้นนะครับ สิบเอ็ด สิบสอง ล้านแล้วนะครับ ตัวใหม่นี้เลยนะครับ แล้วก็คันสุดท้ายครับ รถตู้นะครับ สไตล์ครอบครัว เอ็ม พี วี มาใหม่ได้ Inspiration การดีไซน์มาจาก Maybach ด้วยสวยงามมากครับสำหรับ วี สามร้อย ดี Exclusive ครับ บอกเลยว่า หก คันในงานวันนี้ ใครที่อยากมาลองสัมผัสหรืออยากมาชมสามารถมาชมได้ที่งานของ Motor Expo ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สิบ ธันวาคมเลยครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์กดหนึ่งเลยครับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ